สวัสดีครับ ผมนายธิราชจันเสว อยู่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับ ห้องชพ 11.2 เลขที่ 071 ครับ นี่ก็จะมาสอนขับรถเกียร์ธรรมดานะครับ อย่างแรกเรามาแนะนำอุปกรณ์ข้างในกันนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนี่จะเป็นคลัตช์นะครับ นี่จะเป็นเบรก นี่จะเป็นคันเร่ง อย่างแรกก่อนที่เราจะขับนะครับ เราต้องปรับเบาะให้พอดีกับคนขับนะครับ เราต้องลองเหยียบคลัตช์แล้วก็ลองปรับไปเลย อย่าให้งอแล้วมันติดพวงมาลัยนะครับ
เหี้ย
เราครับ อย่างแรกเราเหยียบคลัตช์อย่างแรกนะครับ เหยียบคลัตช์ไปก่อนให้มันสุด แล้วเราก็ใส่เกียร์ครับ พอเราใส่เกียร์ปุ๊บเราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ให้รถมันไหลไปก่อนนะครับพอรถมันไหลปุ๊บแล้วเราค่อยๆเพิ่มคันเร่งเข้าไปให้รถมันไปต่อได้ครับ แล้วพอไปสุดเราก็เปลี่ยนเกียร์ครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบคันเร่งเพิ่มไปครับ ถ้าเราจะเบรกเราก็เหยียบคันเร่งครับ แล้วก็เหยียบเบรกด้วย แล้วก็ปล่อยเกียร์ว่างนะครับ แล้วถ้าเราจะจอดเราก็ดึงเบรกมือครับ ดึงเบรกมือ เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบละเอียดกันนะครับ การขับรถเกียร์ธรรมดา ซ้ายสุดคือคลัตช์ ตรงกลางคือเบรก ขวาสุดคือคันเร่งนะครับ อย่างแรกเราดูเกียร์ตรงนี้ครับ นี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับ เรามา อย่างแรกเราเหยียบคลัตช์ให้สุดครับ เหยียบคลัตช์ให้สุด เรามาใส่เกียร์ ตึ๊บ เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ ค่อยๆปล่อยอย่างนี้นะครับ ค่อยๆปล่อยจนรถมันไหลนะครับ พอเรารถไหลแล้วปุ๊บ เราค่อยๆเพิ่มคันเร่งฝั่งขวานี้ครับ ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม จนรถมันขับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ปล่อยสุดได้ ขั้นตอนต่อไปเราก็เหยียบคลัตช์เหมือนเดิมครับ เหยียบคลัตช์ปล่อยคันเร่ง จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย ปล่อยเหยียบคลัตช์ปล่อยคันเร่ง เหยียบคลัตช์ปล่อยคันเร่ง แล้วก็มาเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์2นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่ง ไปสุด เปลี่ยนเกียร์ เหยียบคลัตช์ปล่อยคันเร่ง ก็มาเปลี่ยนเกียร์ปึ๊บ เป็นเกียร์3แล้วก็มาเหมือนเดิม เหยียบคันเร่ง ปล่อยคลัตช์ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ฝึกบ่อยๆ
นะครับ เราก็จะมาลองขับสนามจริงกันนะครับ อันแรกก็เปิดแอร์ก่อนครับ ร้อน แล้วก็ปลดเบรกมือนะครับ ให้เราเหยียบเบรกไว้เลย พอเราจะไปปุ๊บ เราก็ดูเกียร์ตรงนี้นะครับ ว่าเกียร์หนึ่งไปทางซ้ายนะครับ เราก็เหยียบคลัตช์ก่อนครับ เหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วใส่เกียร์หนึ่งครับ เราก็ค่อยๆไป ปล่อยคันเร่ง พอรถมันไหล เราค่อยๆเพิ่มคันเร่งไปครับ เพิ่มคันเร่งไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปครับ ระวังชนเขานะครับ ไปปุ๊บ พอเราจะเลี้ยวปุ๊บ เราก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วแตะเบรกครับ ให้รถมันหยุด ดูซ้ายดูขวา แล้วพอเราจะออกเราก็ปล่อยคันเร่ง เอ้ย ปล่อยคลัตช์นะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมคันเร่งเข้าไปเรื่อยๆ ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ ไม่ใช่ปล่อยหมดเลย ค่อยๆปล่อยทีละนิด พอรถมันไปไหลไปแล้วมันจะไม่ดับแล้วครับ เราก็ปล่อยคลัตช์ได้เต็มเลย เราไปเรื่อย พอเราจะเบรกเราเหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรก ดูซ้ายดูขวา แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยให้รถมันไหล พอไหลปุ๊บเราก็ปล่อยสุดได้ครับ พอไปรู้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเกียร์ เหยียบคลัตช์ให้สุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ตัดลงมาเกียร์สอง แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์เพิ่มคันเร่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วกลับบ้านกันนะครับ ดูครับ นะครับ แล้วก็เติมไป ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ ค่อยๆปล่อยคันเร่ง แล้วก็เหยียบ ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ใส่เกียร์สอง เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ แล้วก็เหยียบคันเร่งครับ ให้รถมันไปครับ เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ